ในตอนที่วิดีโอตัวนี้ปล่อยออกมา ก็จะเป็นเวลาอีกไม่นานแล้วที่รายการ Queendom Puzzle จะเริ่มฉาย ซึ่งรายการที่ว่านี้ก็เป็นซีรีส์เดียวกับ Queendom และ Kingdom นั่นคือการนำศิลปินและไอดอลที่เดบิวต์ในวงการมาแล้วมาแข่งขันกัน แต่สำหรับ Queendom Puzzle ในคราวนี้ก็พิเศษเสียหน่อย เพราะแทนที่จะเป็นการแข่งขันแบบประชันวงกัน ในคราวนี้ก็จะเป็นการแข่งขันแบบตัวต่อตัวแทนนั่นเอง โดยผู้ชนะรายการจำนวนทั้งสิ้น เจ็ด คน ก็จะได้เดบิวต์เป็นวง girlgroup วงใหม่ โดยที่จะยังสามารถทำกิจกรรมกับวงเดิมไปได้พร้อมๆกัน นั่นจะทำให้มีสมาชิกวงไอดอลระดับกลางมากมายที่ให้ความสนใจและมาแข่งขันในรายการปีนี้ แต่พวกเธอเหล่านั้นจะมีใครกันบ้าง ก็มาติดตามกันได้ในคอนเทนต์วันนี้ครับ ก่อนที่จะรับชมวิดีโอตัวนี้ รู้หรือไม่ว่าช่อง Thumbster มีเปิดรับสมัคร Membership แล้วนะ โดยไม่ว่าจะเป็นสมาชิกระดับไหนก็ตาม ก็จะได้สิทธิพิเศษในการใช้อิโมจิสายเคลมอย่าง My Main หรือกดโกรธ ตามคอมเมนต์ของวิดีโอ หรือในรายการ Monday Night Thumbster ทุกวันจันทร์ อย่ารอช้ากดสมัครที่ใต้วิดีโอตัวนี้ หรือกดไปที่ลิงก์ใน description ของวิดีโอตัวนี้ได้เลยครับ เมื่อกด subscribe และแจ้งเตือนเนื้อหาใหม่ๆกันแล้ว ก็มาชมเนื้อหาในตอนนี้ได้เลย โดยผมจะมาขอแนะนำตามปีที่ผู้แข่งขันเหล่านั้นเดบิวต์ คนแรกก็คือโดฮวา ที่ชื่ออาจจะไม่คุ้นไปบ้าง แต่ถ้าได้เห็นหน้าของเธอแล้วก็คงจะรู้ว่าเธอคือชามีมักเน่ของวง เอ โอ เอ นั่นเอง วงระดับตำนานที่มีเพลงฮิตในช่วงยุคต้น Gen สาม อย่างมากมาย และเธอก็เป็นหนึ่งในสมาชิกคนสำคัญ รับหน้าที่เป็น performer หลักของวง โดยตัวเธอนั้นก็เคยเข้าร่วมการแข่งขัน Queendom ซีซั่นแรกมาแล้ว ซึ่งในตอนนั้น เอ โอ เอ ก็สร้างความฮือฮาให้กับรายการเป็นอย่างมาก และในปีนี้กับชื่อที่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่สดๆร้อนๆ เธอก็น่าจะสร้างอะไรให้เป็นที่ฮือฮาและน่าจดจำได้อีกปีอย่างแน่นอนครับ แต่โดฮวาก็ไม่ใช่ผู้แข่งขันจากซีซั่นแรกคนเดียวที่กลับมาแข่งในปีนี้ เพราะก็ยังมีอีกหนึ่งคนนั่นคือเคจาก Love List นั่นเอง โดยหลังจากที่เธอหมดสัญญากับค่ายและสิ้นสุดการทำกิจกรรมกับวง เคก็หันมาโฟกัสในการเป็นศิลปินเดี่ยวอย่างเต็มตัว ด้วยความสามารถในการร้องที่ไม่ธรรมดา ก็ทำให้เธอมีโอกาสเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นผลงานตัวเอง การไป featuring กับศิลปินคนอื่น และการร้องเพลง โอ เอส ที ประกอบละคร แต่การเข้าร่วมในคราวนี้ก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าเธอยังอยากจะทำกิจกรรมในฐานะไอดอลอีกครั้ง ก็มารอเอาใจช่วยเธอกัน และรอรับชมฝีมือระดับเทพของเธอได้เลย เช่นเดียวกับเค คนต่อมานี้ก็คืออีกหนึ่งไอดอลที่มาโฟกัสกับกิจกรรมเดี่ยวในช่วงหลัง เธอคนนั้นก็คือเยอึน มักเน่คนแรกของวง ซี แอล ซี สมาชิกที่มีความสามารถรอบด้านที่สุดคนหนึ่ง เป็นสมาชิกที่ทำได้ทั้งแรป ร้อง เต้น และมี charisma ในระดับสุดยอด ซึ่งเธอเองก็เคยมีประสบการณ์กับรายการของ Mnet เช่นกัน นั่นคือรายการ Good Girl ที่ตัวเธอนั้นได้โชว์ความสามารถตลอดทั้งรายการจนเป็นที่พูดถึงพอสมควร แต่สุดท้ายเมื่อค่ายไม่สามารถต่อยอด ซี แอล ซี ได้ เธอจึงตัดสินใจออกจากค่ายมาเป็นศิลปินเดี่ยว ก็ต้องมาดูในรายการนี้กัน ว่าเธอจะขโมยซีนได้มากน้อยแค่ไหนครับ พูดถึงผู้เข้าแข่งขันซีซั่นแรกกันมาเยอะแล้ว เราก็มาดูผู้เข้าแข่งขันจากซีซั่นสองกันบ้าง เธอคนนั้นคือยอรุม สมาชิกของอูจูซุนยอ
저기요, 여름아.
วงที่เข้าร่วมแข่งขันในปีที่แล้ว และสุดท้ายกลายเป็นผู้ชนะของรายการเสียด้วยซ้ำ โดยยอรึมก็เป็นคนหนึ่งจากรายการนั้นที่มีการเติบโตเป็นอย่างมาก เธอได้ขึ้นมารับบทบาทของ main dancer อย่างเต็มตัว แต่ในช่วงต้นปีที่ผ่านมา อูจูซอนยอก็เข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โดยสมาชิก แปด ใน สิบ คนก็เลือกที่จะต่อสัญญากับค่าย แต่ก็ดูเหมือนว่าปัจจุบันสมาชิกทุกคนจะโฟกัสกับงานเดี่ยวมากกว่า โดยยอรึมก็ได้ใช้เวลาช่วงนี้ที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกระดับนั่นเอง สำหรับผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปนั้น ก็เป็นอีกคนที่เคยมีช่วงเวลาที่โดดเด่นเอามากๆในยุคสมัยของ Gen สาม เธอคนนั้นคือจูอี อดีตสมาชิกโมโมแลนด์นั่นเอง จากผลงานไวรัลสุดฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองอย่างบูมบูม แต่ค่ายกลับไม่สามารถต่อยอดกระแสพวกเธอได้ และวงก็ค่อยๆสูญเสียสมาชิกไปทีละคน จนสุดท้ายสมาชิกทุกคนก็ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับค่าย และกลายเป็นจุดจบของโมโมแลนด์ในที่สุด โดยเดิมทีนั้นจูอีก็เป็นสมาชิกที่มีบทบาทโดดเด่นมากๆในวง ทั้งในด้าน performance และในด้าน variety ที่มี skill ชนิดหาตัวจับได้ยาก มันจึงน่าเสียดายเอามากๆ ที่เธอไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันในช่วงหลังมานี้ รายการนี้จึงเป็นโอกาสสำคัญของเธอ ที่จะได้พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นความสามารถที่ไม่ธรรมดาที่ว่านั้นกันอีกครั้ง โดยถ้าพูดถึงการไขว่คว้าโอกาสนั้น ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปก็เป็นอีกคนที่ต้องการสิ่งนี้เป็นอย่างมาก เธอคือเอลลี่ สมาชิกของวิกิมิกินั่นเอง โดยแม้ว่าตัววงจะมีผลงานอย่างต่อเนื่องตลอดนับตั้งแต่เดบิวต์ แต่ไม่ว่าจะปล่อยผลงานที่ดีและน่าสนใจออกมามากมายเพียงใด ตัววงก็ดูเหมือนจะก้าวข้ามไปสู่ระดับต่อไปไม่ได้เสียที มันจึงทำให้ช่วงหลังมานี้กิจกรรมวงได้เงียบลงอย่างเห็นได้ชัด และอายุสัญญาของวงที่ใกล้จะครบ เจ็ด ปี ก็ดูเหมือนเวลาของพวกเธอจะจำกัดมากขึ้นเรื่อยๆ โดยตัวเอลลี่นั้นก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เต็มไปด้วยความสามารถรอบด้าน แถมเธอนั้นยังเป็นผู้แข่งขันรายการ Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซีซั่นแรกสุด นั่นจึงทำให้ในเชิงการแข่งขันรายการ Survival นั้นก็นับว่าเธอเป็นรุ่นพี่ใหญ่สุดเลยทีเดียว ก็ต้องมาดูกันครับว่าเธอจะใช้ประสบการณ์ที่ว่านั้นในรายการแบบไหนกัน ก่อนที่เราจะไปที่เนื้อหาส่วนต่อไป ก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์ใต้วิดีโอให้กำลังใจ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆกันเยอะๆนะครับ หลังจากวง Gen สาม ไปแล้ว เราก็มาที่วง girlgroup Gen สี่ กันบ้าง โดยก่อนหน้านี้ก็มีผู้เข้าแข่งขันจำนวน หนึ่ง คนจาก หนึ่ง วงเท่านั้น แต่วง Gen สี่ ที่เข้าร่วมแข่งขันรายการปีนี้ ก็มีหลายวงที่ส่งสมาชิกมามากกว่า หนึ่ง คน วงแรกก็คือ Cherry Bullet วงที่มาจากค่าย เอฟ เอ็น ซี ที่เป็นน้องสาวของ เอ โอ เอ และเปิดตัวมาด้วยจำนวนสมาชิกมากมาย แต่หลังจากนั้นก็ต้องพบกับการเปลี่ยนแปลงจำนวนสมาชิกของวง รวมถึงผลงานที่ปล่อยออกมายังไม่สามารถเจาะตลาดได้เสียที ก็ทำให้สมาชิกของวงนี้ต้องพยายามกันอย่างหนัก ซึ่งสมาชิกที่เข้าแข่งขันรายการในปีนี้อย่างจีวอนและโบรา ก็เคยผ่านรายการ Survival ของ Mnet อย่าง Girls Planet ไนน์ไนน์ไนน์ กันมาแล้ว ซึ่งทั้งคู่ก็ทำผลงานในรายการได้ค่อนข้างจะดี ตัวจีวอนมีความโดดเด่นเป็นอย่างมากในด้านของ visual และภาพลักษณ์ของ center วง และโบราที่มีฝีมือในด้าน vocal ระดับต้นๆของรายการ แต่ก็น่าเสียดายที่ค่ายไม่สามารถต่อยอดกระแสของพวกเธอได้หลังจากนั้น จึงทำให้เธอต้องกลับมาแข่งรายการในปีนี้อีกครั้ง โดยคราวนี้ก็ได้เพิ่มแชริน อีกหนึ่งสมาชิกฝีมืออันดับต้นๆของวงเข้ามาด้วย ก็ต้องมาติดตามกันว่าผลงานในคราวนี้ของพวกเธอจะเป็นอย่างไรต่อไป อีกหนึ่งวงที่เดบิวต์ในปีเดียวกับ Cherry Bullet ก็คือ Rocket Punch ซึ่งก็เรียกได้ว่ากระแสของทั้งสองวงนี้ไม่ทิ้งห่างกันมาก เพราะแม้ว่าวงนี้จะมีสมาชิกที่มีฝีมือดีกันหลายคน แต่วงก็ไม่เป็นที่พูดถึงเท่าที่ควร โดยตัวจูรินั้นก็เป็นถึงสมาชิกระดับท็อปของ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท ที่มาแข่งขันรายการ Produce โฟร์ตี้เอท และถูกชักชวนให้เข้ามาเป็นไอดอลเกาหลี เธอเป็นคนหนึ่งที่พยายามอย่างหนักมาตลอด และมีกระแสพอสมควรในทุกรายการที่เข้าแข่ง แต่ก็ไปไม่สุดเสียที และเช่นเดียวกับจูริ ซูยุนนั้นก็คือผู้เข้าแข่งขันรายการ Produce โฟร์ตี้เอท เช่นกัน ซึ่งฝีมือของเธอก็พัฒนาขึ้นจากตอนนั้นเป็นอย่างมาก และคนสุดท้ายก็คือยอนฮีที่เป็นหัวหน้าวง และสามารถพูดได้ว่าเป็นหน้าตาของวง เธอคือสมาชิกที่มีประสบการณ์ฝึกมาอย่างยาวนานที่สุด นั่นจึงทำให้ความสามารถและออร่าของเธออยู่ในระดับท็อป นี่จึงเป็นผู้เข้าแข่งขันอีกคนที่น่าจับตาเป็นอย่างมากครับ และเราก็มาถึงวงที่ส่งสมาชิกมาเข้าแข่งขันมากที่สุดในรายการปีนี้ นั่นก็คือ Weekly วงที่ครั้งหนึ่งเคยได้รางวัลศิลปินหน้าใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบ วงที่ครั้งหนึ่งเคยถูกจับตาว่าจะเข้ามาแย่งชิงตำแหน่งเบอร์หนึ่ง Gen สี่ แต่หลังจากเพลงสุดฮิตอย่าง After School ก็ดูเหมือนว่าวงจะสูญเสียโมเมนตัมมากขึ้นเรื่อยๆ และการเสียสมาชิกไปหนึ่งคนบวกกับไม่มีกิจกรรมคัมแบ็กเลยในปีที่แล้ว ก็ทำให้ปัจจุบัน Weekly ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากพอสมควร แต่วงนี้ก็มีสมาชิกที่อยู่ในระดับสุดยอดมากๆ ไม่ว่าจะเป็นซูจิน หัวหน้าและหัวใจของวง ที่มีความสามารถทุกอย่างพร้อมที่จะเป็นไอดอลตัวท็อป โดยเธอก็เคยแข่งขันรายการ Mix ไนน์ และถูกเลือกให้เป็น center เพลงประจำรายการมาแล้ว จึงรับประกันได้ว่าเธอคนนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน โซอึนเป็นอีกหนึ่งผู้เข้าแข่งขันรายการ Mix ไนน์ ที่พัฒนาตัวเองมามาก จนตอนนี้เป็นไอดอลสาย charisma มีความเท่ชนิดที่คนอื่นยากจะเทียบ และจีฮัน สมาชิกสุดน่ารักที่ใครๆต่างก็เอ็นดู เธอคือตัวแทนความสดใสที่ใครๆก็ต้องหลงรักอย่างแน่นอน และน้องเล็กของวงอย่างโจอา ผู้ที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง และนับวันจะยิ่งไม่ธรรมดามากขึ้นเรื่อยๆ โดยผมก็มองว่าตัวเธอนั้นจะเป็นคนที่จะมาขโมยซีนในรายการอย่างแท้จริงครับ อีกหนึ่งวงที่เดบิวต์ในปีเดียวกับ Weekly นั่นคือ Purple Kiss วงสาย vocal ที่เป็นรุ่นน้องของ Mamamoo ผู้ชนะรายการ Queendom ซีซั่นแรก และสมาชิกที่เข้าร่วมรายการนี้ก็มีเพียงคนเดียวนั่นคือยูกิ สมาชิกชาวญี่ปุ่นที่มีภาพจำในฐานะแรปเปอร์สุด fierce ซึ่งนี่ก็จะเป็นการทำกิจกรรมคนเดียวครั้งแรกของเธอ ก็มาดูกันครับว่าเธอจะได้โชว์อะไรกันบ้าง และวงสุดท้ายที่เดบิวต์ในปี สองพันยี่สิบ นั่นก็คือ อู อา วงที่มาพร้อมกับคอนเซปต์สไตล์น่ารักที่เริ่มจะได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ โดยในคราวนี้วงก็ได้ส่งพี่ใหญ่สองคนมาแข่งขัน นั่นคือนานะ visual center และหน้าตาของวง สมาชิกสาย all rounder ที่ทำได้ทุกอย่าง และเป็นที่สะดุดตาของทุกคนเมื่อได้พบเห็นเธอเป็นครั้งแรก โดยในช่วงปีหลังมานี้ เธอก็เริ่มมีผลงานเดี่ยวที่น่าจับตามากขึ้นเรื่อยๆ อีกคนคืออูยอน visual คนที่สองของวง ที่ความนิยมในหมู่แฟนของวงไม่แพ้กับนานะ และมีเสน่ห์เฉพาะตัวที่หลายคนก็อดเอ็นดูไม่ได้ นี่จึงน่าจะเป็นผู้เข้าแข่งขันอีกสองคนที่น่าจะมาแรงมากๆในรายการอย่างแน่นอนครับ ต่อมาก็คือสมาชิกวงไอดอลจากค่าย Cube Entertainment ที่แม้จะมีวงระดับท็อปในวงการปัจจุบันอย่างยอจาไอดอลแต่ก็ยังมีปัญหาในการจัดการวงอีกหลายๆวงในค่าย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ LIGHTSUM ที่เริ่มเดบิวต์ได้ไม่กี่ปี ก็เริ่มมีการปรับเปลี่ยนจำนวนสมาชิก แถมกิจกรรมวงช่วงหลังก็ยังน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด นั่นจึงนำมาสู่การที่หนึ่งในสมาชิกของวงต้องเข้าร่วมแข่งขันรายการในปีนี้ เธอคนนั้นก็คือสังอา สมาชิกที่เรียกได้ว่ามีความสามารถระดับต้นๆของวง โดยเฉพาะด้านการเต้นที่มีความสามารถระดับหาตัวจับได้ยาก ก็ได้แต่หวังว่าเธอจะได้ใช้เวทีนี้ในการโชว์ความสามารถที่มีอยู่อย่างเต็มที่ครับ เรามาที่วงไอดอลที่เพิ่งเดบิวต์มาได้ไม่นานกันบ้าง นั่นคือ High Key วงที่ก่อนจะเดบิวต์ก็มีกระแสพูดถึงมากพอสมควร แต่เนื่องจากเหตุการณ์ดราม่าในช่วงแรกรวมถึงเพลงเปิดตัวที่ไม่ได้มีกระแสมากมายนัก ก็ทำให้วงอยู่ในสถานะที่ลำบาก แต่หลังจากการเปลี่ยน member ใหม่ด้วยการนำฮีซอลเข้ามาแทน และผลงาน comeback ล่าสุดกับผลงานดีๆอย่าง Rose Blossom มันก็ค่อยๆกลายเป็นเพลงฮิตที่คนตามฟังกันอย่างแพร่หลาย และทำให้ High Key กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น โดยเฉพาะกับ member อย่างลีนะที่มาในลุคใหม่ผมสั้นตกแฟนๆได้เพิ่มมากขึ้นเป็นอย่างมาก และตัวเธอทั้งสองคนนี้ก็กลายมาเป็นผู้เข้าแข่งขันที่มีบทบาทเด่นในเพลงประจำรายการ ก็ต้องมาดูกันครับว่าบทบาทในรายการจริงจะเป็นอย่างไรกันบ้าง และวงน้องใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเดบิวต์ไม่นาน นั่นคือ Triple S โปรเจกต์ล่าสุดของเจเดนจองที่เคยสร้างลูน่าจนเป็นที่ฮือฮามาแล้ว ซึ่งในช่วงเวลาที่กำลังแข่งขันนี้นั้น ก็ยังเปิดตัวจำนวนสมาชิกไม่ครบ และมี member อีกหลายคนที่กำลังทำกิจกรรมแบบ sub-unit มันจึงไม่แปลกที่จะมีเด็กบางส่วนมาเก็บประสบการณ์เพิ่มในรายการนี้ คนแรกก็คือ จีอู หนึ่งในผู้เข้าแข่งขันที่อายุน้อยที่สุดในรายการ อดีตผู้เข้าแข่งขันรายการ My Teenage Girl ที่พัฒนาตัวเองขึ้นมาอย่างมากจากช่วงเวลานั้น ได้กลายมาเป็นสาย charisma ตัวท็อปของวงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และคนต่อมาก็คือซอยอน สมาชิกคนแรกที่เปิดตัวในโปรเจกต์นี้ หรือที่เรียกกันว่า เอส วัน เรียกได้ว่าเธอเป็นฮีจินของ Triple S นั้นก็ไม่ผิดนักเลยทีเดียว โดยทั้งคู่ก็เพิ่งจบการโปรโมทในฐานะ sub-unit Crystal Eyes ไปได้ไม่นาน บทบาทของพวกเธอในฐานะน้องเล็กของรายการนั้นจึงน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับ โดยนอกจากบรรดาไอดอล kpop เหล่านี้แล้ว ก็ยังมีผู้เข้าแข่งขันอีกสองคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์เดบิวต์ที่เกาหลีมาก่อน คนแรกคือชิรุมะมิรุ สมาชิกระดับตัวท็อปของวง เอ็น เอ็ม บี สี่สิบแปด ที่แม้ว่าเธอจะไม่เคยเดบิวต์ที่เกาหลี แต่เธอก็เป็นที่รู้จักระดับหนึ่ง เพราะเธอเคยแข่งขันรายการ Produce สี่สิบแปด นั่นเอง โดยเธอก็เป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันที่ได้รับความนิยมตลอดทั้งรายการ และหลังจากที่กลับไปทำกิจกรรมกับ เอ็น เอ็ม บี สี่สิบแปด อยู่พักหนึ่ง เธอก็ตัดสินใจจบการศึกษาจากวง และมาปรากฏตัวให้ทุกคนเห็นอีกครั้งในฐานะผู้เข้าแข่งขันรายการนี้ ก็มาติดตามกันครับ ว่าความพยายามครั้งที่สองของเธอนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไป และคนสุดท้ายก็คือผู้เข้าแข่งขันชาวไทยที่ชื่อว่าฝ้ายหรือฝ้ายกู๊ดเกิลอดีตสมาชิกวงไอดอลของไทยที่หลังออกจากวงมาก็เริ่มทำกิจกรรมในฐานะศิลปินเดี่ยว โดยนอกจากการออกเพลงแล้วก็ยังทำการ cover เพลงของศิลปินดังคนอื่นๆอีกด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Hype Boy ของ New Jeans ที่กลายเป็นไวรัลฮิตในเกาหลีเป็นอย่างมาก นี่จึงอาจจะเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เธอได้มาปรากฏตัวในรายการนี้ ก็ต้องมาติดตามกันครับ ว่าฝีมือของเธอนั้นจะเทียบชั้นกับไอดอลระดับสากลได้มากน้อยแค่ไหนกัน ก็จบไปแล้วกับการแนะนำตัว ยี่สิบหก ผู้เข้าแข่งขันรายการ Queendom Puzzle แต่ใครที่ติดตามคอนเทนต์ของผมมานาน ก็คงจะสงสัยว่า one pick ของผมนั้นเป็นใคร เพราะตลอดที่ผ่านมาไม่ว่าผมจะเลือกใครนั้นก็มักจะได้เดบิวต์อยู่เสมอ โดยสำหรับปีนี้นั้น ผมก็ปักน้องนานะไว้ตั้งแต่ก่อนที่รายการจะเริ่มเสียด้วยซ้ำ เพราะว่าเห็นเสน่ห์ของเธอมาตั้งแต่ตอนสมัยอูอาแล้วนั่นเอง และเมื่อดูจากกระแสยอดไลค์และ engagement ในโซเชียลมีเดียก็ดูเหมือนว่าเธอกำลังมาเป็นที่หนึ่งในปัจจุบัน แต่มันก็ยังไม่สามารถฟันธงได้ครับว่าเธอจะเป็นหนึ่งในเจ็ดอย่างแท้จริงหรือไม่ เพราะเมื่อรายการเริ่มแล้วอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ เอาเป็นว่าไปติดตามกันในรายการจริงกันดีกว่า และทุกคนชอบและเชียร์ใครในรายการนี้กันบ้าง ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเยอะๆนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายชื่อดังต่อไปนี้ด้วยนะครับ